กลับมาอีกครั้งครับ ผมกับพี่มาร์ทสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มาคราวนี้เนี่ยมาพูดคุยกันในนามของ Mobile World Live Thailand นะครับ เพราะว่าเราเข้าสู่ความพร้อมและผ่านมา สองถึงสาม ปีหลังจากเราเดินทางไปต่างประเทศนะครับ ต้องยอมสารภาพอย่างนึงคือตอนที่เดินทางไปในช่วงนั้น สอง ปีที่ผ่านมานั้น ประเทศไทยยังไม่พร้อมที่จะคุยเรื่อง สามจี หรือแม้กระทั่ง สี่จี แอล ที อี วันนี้เนี่ยเราได้ผ่านการประมูลไปในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เข้าสู่ยุคของ สี่จี มาข้างหน้าเราแล้ว บาง โอเปอเรเตอร์ก็เริ่มให้บริการแล้ว จากประชาชนส่วนใหญ่บอกว่าทางกสทชเองนั้นมีหน้าที่ในการให้ความพร้อมในการเชื่อมโยงทางด้านโทรคมนั้นทั่วถึง แล้วในทางกลับกันทั่วถึงอย่างเดียว แล้วการใช้งานของคนไทยเนี่ยกสทชได้ใส่ใจว่าได้นำไปใช้อย่างเกิดประโยชน์มากน้อยแค่ไหน และเป็นบทบาทของกสทชหรือเปล่าพี่มาร์ท
จริงๆกสทชมีหน้าที่ในการให้ใบอนุญาต
ใช่
และก็กำกับดูแลมันมีเป็นดาบสองคมนะ
อืม
ปรากฏว่าสังคมไทยในตอนนี้ใช้โครงข่ายโทรคมนาคมใช้เยอะมาก
ฮะ
ใช้กินข้าวกับถ่ายรูปดูทีวีดูสตรีมมิ่ง
ใช่
คือพูดง่ายๆว่าพฤติกรรมของคนไทยตอนนี้ใช้ mobile เนี่ยมากกว่าประเทศอื่นหลายเท่าแต่ว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งพอเมื่อใช้ไปมากๆเข้าอย่างวันนี้เราเริ่มมีการใช้งานในการพูดคุยทางการเมือง
ฮะ
คือมันสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนเริ่ม เข้าถึงโทรคมมากขึ้น
ครับ
และสามารถที่จะแชร์ความคิดเห็น
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม
จริงๆมันมีสามคำใหญ่ที่สำคัญมากสำหรับการใช้โซเชียลมีเดีย
ครับ
คือคำว่า engage คำว่า shareable แล้วก็
ครับ
likable นะฮะ แต่ว่าคนเราจะมีสติในการใช้ในทางที่ถูกสร้างสรรค์มากน้อยแค่ไหน นั่นก็เป็นดุลพินิจของแต่ละคนไป
ครับ
กสทชจะเข้ามาดูแลตรงนี้ด้วยหรือเปล่า ผมว่าคำถามผมอยู่ตรงนี้มากกว่า
กสทช.ตอนนี้เรามีโครงการโดยเฉพาะคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมเรามีโครงการที่จะสร้างยุวชนกสทช.
ครับ อ๋อโอเค
หรือยุวชนกทคเดี๋ยวกำลังคิดคอนเซ็ปต์กัน
โอเคครับ โอเคครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าเราจะเอาน้องๆเยาวชนทั้งเด็กๆและก็วัยรุ่นอาจจะวัยทำงานระดับ
ครับ
first jobber อายุไม่เกินสามสิบอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เข้ามาอบรมเป็นรุ่นๆ
อ๋อ
แล้วก็ให้เขาช่วยมอนิเตอร์
ครับ
สังคม
ครับ
บนเครือข่ายโทรคม
ครับ
แล้วก็ช่วยกันทดสอบ มาตรฐานประสิทธิภาพการใช้งานแล้วคอยเป็นคนที่พยายามให้ความรู้ประชาชนด้วย
ครับ ครับ
ว่าควรจะใช้โทรคมเพื่อประโยชน์ในการสร้างสรรค์
ครับ
ในการพัฒนาประเทศอย่างไรจริงๆคนไทยเนี่ยใช้งานโทรคมได้คล่องแคล่ว
ครับ ครับ
มากแต่บางครั้งใช้แล้วไม่ไม่ไม่เราไม่ใช้โดยมีมีสติ
ครับ
สนุกอย่างเดียว
ครับ
จนบางทีเนี่ยเกิดผลกระทบกับชีวิตอย่างตัวพี่เองเนี่ยใช้พอประมาณ อพอมาเป็นเราเป็นตำแหน่งอะไรเราก็ต้องดูด้วยสถานะ
ครับ ครับ
ทางการหน้าที่การงานเราจะมีผลกระทบไหม
ครับ
เราก็ต้องรู้ว่าเอ้ยเราเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะในการพูดอะไรออกไปเนี่ยมันมีผลกระทบกับองค์กรเพราะฉะนั้นพูดให้น้อยแต่พูดจริง
ครับ ครับ อ่าฮะ
และพูดแล้วมีประโยชน์กับสังคมอันนี้จบแล้วก็มีเรื่อง
ครับ เพราะว่า
Cyber Security เราก็เริ่มทำประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำประกาศให้ทางโอเปอเรเตอร์เนี่ยจะต้องสร้างระบบ ที่ดูแลความปลอดภัยในการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วย
ครับ อีกคำถามเป็นคำถามสุดท้ายครับท่านเศรษฐพงศ์ครับตั้งแต่ผมเจอพี่มาเนี่ย พี่ยุคแรกๆที่คุยกับผมมาโดยตลอดก็คือว่าพี่เห็นคุณประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยมากมาย Digital Thailand ในจินตนาการของพี่มาร์ทที่พี่ใฝ่ฝันที่จะไปถึงของพี่คืออะไรครับ
จริงๆมันก็มีโมเดลที่เป็นความสำเร็จนะของประเทศ อย่างประเทศเกาหลีอย่างเงี้ยเขาใช้ดิจิทัล
อ่าฮะ
เป็นประโยชน์ในการถ่ายทอดวัฒนธรรมของเขา
ครับ
ความคิดของเขาอาหารของเขาท่าเต้นของเขาเพลงของเขา
ครับ อืม อือฮึ
เพราะว่าเขาทำเป็นคอนเทนต์ดิจิทัลแล้ว broadcast ออกไปทั่วโลกเหมือนกันประเทศไทยเนี่ยความฝันที่อยากจะเห็นเนี่ยก็คือจะใช้เทคโนโลยี
ครับ ครับ
mobile ยังไงทำให้มีการประหยัดพลังงานได้
ครับอ๋อ
คนไทยน่าจะยอมรับในการทำงานแบบ mobile ได้แล้ว
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งทำงานในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งคือ คนยุคใหม่เนี่ยเขามองในเรื่อง productivity ไม่ใช่มองเรื่องการตอกบัตรอย่างสำนักงานของที่พี่อยู่เนี่ยเวลาน้องเขาทำงานวิจัยเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาเลยแต่ขอให้งานเสร็จเพราะฉะนั้นเด็กยุคใหม่เนี่ยวิธีคิดเปลี่ยนไป
ครับ
ให้มองที่ productivity เพราะฉะนั้นความฝันที่อยากเห็นเนี่ยก็อยากเห็นวิธีการทำงานรูปแบบใหม่ของคนไทยยุคใหม่ฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้มีวิธีคิดที่จะทำยังไงให้ลูกน้องเราเนี่ยทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น productivity สูงขึ้นแต่ไม่จำเป็นจะต้อง
อือฮึ ครับ
อยู่ที่ใดที่หนึ่ง
ครับผม
เช่นการเดินทางอาจจะไม่ต้องเดินทางก็ได้
อือฮึ
ไม่ต้องมาพบกันทุกวันหรอก
อือฮึ
แต่งานจะต้องเห็น mobile workplace
Business เอ่อ mobile workplace แล้วถ้าเราสามารถมี productivity ภาษา business เขาเรียกว่ามี output มีผลงานออกมาที่จับต้องได้สำคัญอีกอันคือมีจรรยาบรรณมีสติ
ใช่
และมีอีกหลายต่อหลายอย่างที่จะผลักดันให้ประเทศไทยนั้นเข้าสู่ความเป็น Digital Thailand ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ติดตามได้ที่นี่ครับที่ Mobile World Live Thailand และรายการ Cyber City วันนี้ก็เลยต้องขอขอบคุณพี่มาร์ทมากนะครับผมที่มาให้ inspiration นั่นคืออีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องการ
ยินดีครับ
และผู้นำอย่างพี่มาร์ทนะครับแน่นอนครับว่าจะนำเราเข้าสู่ยุคของ Digital Thailand แบบเต็มรูปแบบได้วางเป้ายังครับว่าปีอะไรเขาวางกันหมดแล้ว
จริงๆอีกประมาณห้าปีเรามองว่าคนไทย ควรจะเข้าถึง
ฮะ
โทรคมนาคมบรอดแบนด์มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
แปดสิบเปอร์เซ็นต์